Hello everyone สวัสดีครับทุกคนครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ เรามาดูบทที่ สิบหก นะครับ ในส่วนแบบฝึกหัดนะครับในแบบฝึกหัด สิบหกจุดหนึ่ง นะครับเขาบอกว่า ขอโทษครับ เดี๋ยว ดึง Notepad ขึ้นมาก่อน เขาบอกว่า write sentence uh, write a sentence นะครับ เขียนประโยคนะครับ with just for each picture ที่มีคำว่า just นะครับสำหรับ รูปแต่ละรูปนะครับ อ่าเราก็มาทำเลยนะครับ สิบหกจุดหนึ่ง เนี่ย เหมือนกับมีคนมาเยี่ยมที่บ้านกันนะครับ เยี่ยมกันที่บ้าน เราก็พูดถึงพวกเขาว่า they have เอ่อ they ในที่นี้ก็ต้องเป็นพวกแขกที่มาบ้านใช่ไหมครับ they have just นะครับ arrive นะครับ ดังนั้นพวก just arrive เนี่ยมันหมายถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับ they have just arrived ก็คือพวกเขาเพิ่งมาถึง ที่มาดูข้อสองนะครับ ข้อสองเขาให้มี he มา ผู้ชายคนนี้ตื่นนอนตอนเช้านะครับ ก็คืออะไรครับ he เพิ่งตื่นนอน he has นะครับ just ตื่นนอนก็ woken up ใช่ไหมครับ woken up เขาเพิ่งตื่นนอน ข้อสามนะครับ เจ้าของรถเอารถมาอวดเพื่อนเนาะ this is our new car ก็คือ เพิ่งจะก็คือสิ่งที่เขาทำมาก่อนคือเพิ่งซื้อรถใหม่นะครับ ก็คือ they อ่า they ใช่ไหมครับ เจ้าของรถมันมีสองคนเนาะ they อ่า they have just นะครับ bought ช่องสามของ buy เนาะ bought a new car พวกเขาเพิ่งซื้อรถใหม่ ข้อสี่นะครับ อ่า โอเคเขาเขาเติมให้บางส่วนนะ the race นะครับ the race คือการแข่งขัน อันนี้ก็คือเพิ่ง เอ่อเริ่มการแข่งขันคือ start นั่นเองนะครับ the race ก็คือการแข่งขันเพิ่งเริ่มขึ้น The race นี่เป็นเอกพจน์ใช่ไหมก็คือ has just started นะครับช่องสาม การแข่งขัน เพิ่งเริ่มขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดู ข้อ สิบหกจุดสอง ต่อนะครับ สิบหกจุดสอง ให้ทำอะไรนะครับ Complete the sentences เติมคำลงในประโยคเหล่านี้นะครับ uh, use already plus present perfect ก็คือใช้คำว่า already แล้วก็ตามด้วย uh, present perfect นะครับ ข้อแรกทำให้แล้ว ข้อหนึ่งนะ what time นะครับ คือคือ already นี่แปลว่าเพิ่งจะอ่ะแล้วอ่ะโทษทีเพิ่ง already แปลว่าแล้วนะครับ what time is Paula arriving คนถามเนี่ยถามว่า Paula จะมาเมื่อไหร่นะครับแปลว่าในในความคิดเขาเนี่ย Paula ตอนนี้น่าจะยังไม่มา เมื่อไหร่ Paula จะมาอ่าถ้าเป็นภาษาไทยต้องพูดแบบนี้ไม่อ่าโทษทีพอลไม่ใช่ Paula โอเคอ่าเราอ่าคนตอบก็ตอบว่า he's he has ใช่ไหมครับ already arrived อ่าเขามาถึงแล้วนะครับเขามาถึงแล้วอ่านี่เร็วกว่าคนถามคิดคนตอบนะถัดมานะครับคนถามถามว่า do your friend want to see the film เพื่อนคุณอยากดูภาพยนตร์ไหมนะครับคนตอบตอบว่า no นะครับไม่พวกเขา คือคนถามคิดว่าเพื่อนของคนตอบเนี่ยยังไม่ได้ดูหนังแต่ว่าคนตอบบอกว่าดูแล้วก็คืออะไร they have already seen it พวกเขาดูมันแล้ว ข้อสามนะครับ don't forget to phone Tom นะครับอย่าลืมโทรไปหาทอมอ่าแต่ว่าอีกฝ่ายจะต้องตอบว่าทำอะไรบางอย่างแล้วก็คือฉันโทรหาแล้วก็คือ I have already phone him นะครับผมโทรหาเขาแล้ว ข้อสี่นะครับ when is Mark going away มาร์คจะเดินทางไปต่างเมืองตอนไหนนะครับคนตอบบอกว่าก็คือต้องตอบว่าเรียบร้อยแล้วทำอะไรไปแล้วก็คืออะไรครับ he has already gone away ใช่ไหมครับเขาเขาไปแล้วห้านะครับ do you want คนถามตอบ do you ถามว่า do you want นะครับ to read the newspaper อยากอ่านหนังสือไหมอยากจะอ่านหนังสือไหมนะครับคนตอบจะต้องว่าทำอะไรตอบว่าเรียบร้อยแล้วก็คืออะไรครับ I have Read เอ่อ read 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 ใช่ไหมครับ อันนี้ช่องสามแต่เขียน read แบบนี้ I have read it เขาบอกว่าอะไร อ่า โอเค ต้องมี already ด้วย I have already read it ผมอ่านมันแล้ว อ่า ข้อหกนะครับ When does Sarah start her new job? ซาร่าเริ่มงานของเธอเมื่อไหร่ อ่า ทางนี้จะต้องตอบว่าเรียบร้อยแล้ว She has already นะกริยาที่ใช้ก็คือ start นั่นแหละ started อ่า her จะใช้คำว่า it ก็ได้ start it ก็ได้ new job ใช่ไหมครับ new job มันก็แปลว่า ก็ใช้สรรพนามก็ได้ หรือจะใช้ new job ก็ได้อ่ะผมเอา she has already started แล้วกัน ครับ อันนี้ก็เป็นข้อ สิบหกจุดสอง นะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปทำข้อที่เหลือในวิดีโอคลิปถัดไป คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ